ใครอยากกินกล้วยของคุณยายเบนทำยังไงนะ โอ้โอ้ดูตาสิคะ อัตโนมัติเลยค่ะนะคะงาม
สูงสูงเอ อ
แซ่บมากเลยค่ะดูตาสิคะ
บนสูงมือไม่เอาไม่เอาดีดี
ตาจะมองพ่อตลอดเวลานะ พ่อแสนขอบคุณครับ คุณยายเบนด้วยนะครับ ลูกขอเสียงหน่อยครับผม คร
หนึ่งั
บ ขอบพระคุณครับ
กระดุด
คุณยายเบนนะคะ วันนี้
รุดก่อน
น้องมินนี่ไปปฏิบัติหน้าที่แทนพ่อแสนสุขคุณยายก็เป็นกำลังใจเหมาเหมากล้วยที่เหลือให้เลยค่ะ ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงนะคะ เอาดูเขาเคาะเคาะหิวเขาเคาะหิวเอาคนนี้นั่งลงอีกแล้วโอ้น่ารัก <laughs> โอ้ยเอ็นดู สั่งหนึ่งได้สองทางนี้ก็นั่งลงเหมือนกันค่ะ <laughs> ทางนี้พ่อแสนเขาก็นั่งลงเหมือนกันนะคะ โอ้โหดูท่า น่ารักมากๆเลยดูค่ะแม่แม่ น่ารักมากเลยค่ะ ขอบพระคุณกล้วยหวานๆนะคะ ป้อนให้เด็กๆก่อนนอนจากคุณยายเบนนะคะ คุณยายน่ารักกับลูกๆมากๆเลย ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ โอ้กินอย่างแซ่บเลยค่ะ คุณยายค่ะ อ้าม แซ่บแหงนะคะแซ่บแหง แซ่บหลายครับผมแม่เองลูกแม่เองไม่ต้องตกใจครับ แม่เองครับ แม่เองครับ โอเค <laughs> คนเก่งคนเก่งคนเก่งนี่โอเคครับผมเก่งมากครับ กินคนละกะละมังเลย ขอบพระคุณครับ คุณยายเบนนะครับ ขอเสียงให้คุณยายหน่อยครับ ครับเฉยๆนะครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ คุณยายอ่ะต่อไปคิวดาราสาวค่ะ ขานชื่อคุณยายไม่ได้เลยนะคะ ขานชื่อคุณยายเบนทีไรละแข้งขาเนี่ยอัตโนมัติอัตโนมือเลยค่ะแม่แม่นะคะ
อืมดูสวัสดีค่ะ
อ่าใครอยากกินกล้วยของคุณยายเบนทำยังไงนะ โอ้ โอ้ ดูตาสิคะ อัตโนมัติเลยค่ะนะคะ ขอบพระคุณคุณยายเบนมากๆเลยค่ะไหนเคาะปากหิวหิวทำยังไงคะ
ปากหิวหิวยังไงหิวหิวยังไงหิวหิวยังไง
เคาะปากหิวทำยังไงเคาะปากเคาะปากโอ้นั่งลงนั่งลง
เอาหิวหิวยังไงในข้อปากดู
โอ้น่ารักโอ้พ่อจ๋าหนูหิวเอาพอต้องป้อนแล้วนะอ้าปากให้ดูหน่อยสิคะ
โอ้ อ่ะบนสูงบนสูงดิ
อ้าปากอ่า
บนสูงก่อนบนสูงบนสูง บนสูงบนสูงบนสูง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 เอ
งาม
อ
แซ่บมากเลยค่ะดูตาสิคะ
บนสูงมือไม่เอาไม่เอาดีดี
ตาจะมองพ่อตลอดเวลานะคะ
บนสูงบนสูง
ป้อนหนูเร็วๆหน่อยพ่อจ๋าหนูหิวแรงนะคะ
บนมือสูง ไม่ต้องจับมือบนสูงดิ
เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ดูตา
อ่า อ่ะ เราจะให้มือให้มือจับเองอ่ะจับเอง
เอามือจับเองเลยอ่า
อืมโอเคเบาๆเบาๆใจเย็นใจเย็น
มือจับเอง ค่อยๆก
เอิอ
นนะคะ ดูตาสิคะ
เนี่ย เอ๊ะ
โอ้โห ตาน่ะจะถลนออกมาแล้วน้องนาง แม่แม่ดูค่ะ เดี๋ยวว่าน้องนิกพูดเป็นนะ ดูตาสิคะ เวลาได้กินกล้วยนะคะ เวลาได้กินผลไม้ก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ได้เป็นแค่ข้างเดียวนะคะ เป็นสองข้างเลย แต่ว่าฝั่งนี้เงา เงา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เงาแสงเนาะ อาจจะไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นะคะ ต้องถ่ายฝั่งนี้ นี่ค่ะ โอ้โห ผลไม้ก่อนนอนวันนี้ จุใจน้องมินนี่เลยค่ะ ถูกใจมากๆเลยค่ะ <laughs> อ่า ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณยายที่เอ็นดูเด็กๆครอบครัวน้องมินนี่นะคะ จริงๆคุณยายมีฝากไว้ให้แม่โรสีกับน้าโมด้วย แต่เดี๋ยวอีกสักวันสองวันน้องนิกจะไปป้อนสองเจ๊ให้นะคะ เนื่องด้วยสองยายนะคะ เหมือนมีอาการถ่ายท้องนะคะ ก็เลย อ่ะ เราก็เอาไว้อีกสักวันสองวันก่อนนะคะ วันนี้ก็ไปตัดต้นโพมาให้ลูกๆด้วยนะคะ นี่ค่ะ ต้นโพ ก็พยายามให้เขากินในต้นไม้ให้ได้แบบทุกวันเลยก็ยิ่งดีนะคะ หรือไม่ก็วันเว้นวันสองวันครั้งหนึ่ง สามวันครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยก็เหมือนกับกินช้างกินต้นไม้เหมือนกับเขากินผักนะคะ แม่ๆช่วยเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายให้กับเขานะคะ โอเค นี่ก็ให้พ่อแสนสุขด้วยนะคะ มีต้นไม้ก็กินต้นไม้เหมือนกันค่ะ <laughs> มีต้นหญ้าก็กินต้นหญ้าเหมือนกันนะคะ อ่า มีอะไรก็กินอะไรเหมือนเหมือนกันค่ะ ทางนี้ก็หญ้าอยู่ในรถ แล้วก็ต้นสับปะรดอยู่กองโตทางนู้นนะคะ อ้อยมีน้อยแบ่งกันคนละครึ่งนะลูก <laughs> อ่า ช่วงนี้สวนอ้อยแพงมากค่ะ ท่านใดเมตตาเป็นสปอนเซอร์สวนอ้อยให้ก็บอกได้นะคะ แม่แม่มีแต่สวนละหมื่นเอ็ด หมื่นสอง หมื่นสาม หมื่นห้า อะไรอย่างนี้เลยค่ะ ราคาค่อนข้างแรงอยู่ แต่ถ้าได้มาก็กินได้เป็นเดือนนะคะ แต่ว่าช่วงนี้งบประมาณร่อยหรอนะคะ <laughs> อ่า แต่ให้กินหญ้าด้วยค่ะ กิน เอ่อ กล้วยเสร็จ กินหญ้า กินต้นโพต่อนะคะ เดี๋ยวก็จะเป็นต้นสับปะรดนะคะ ต้นสับปะรดก็จากที่คุณยายสนับสนุนให้นะคะ แม่ๆเป็นประจำตลอดเลยนะคะ แบบต้นสับปะรดหมดปุ๊บคุณยายก็จะสั่งให้ให้สั่งแบบเพิ่มเพิ่มมาเลยนะคะ อ่า ทีละหนึ่งรถหกล้อแบบพูนๆมาเลยนะคะ แม่ๆ แต่ว่ารอบนี้นะโชคดีมากได้ ได้ต้นสับปะรดแบบว่าจุใจมากเลยนะคะ ลูกสับปะรดมาแบบ โอ้โห เยอะมากนะคะ แม่ๆเยอะมาก อ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณยายเบนมากๆเลยนะคะ